อ่ะโอเคครับ วันนี้เนี่ยมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Playmaker Basic ตอนที่สองนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้การใส่ action สองอันซ้อนนะครับ ก็คือการทำให้ cube อีกก้อนหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่ไปหา cube อีกก้อนหนึ่งและมีการหมุนด้วยนะครับ ถ้าใช้ C Sharp เนี่ยก็จะต้องใช้ความซับซ้อนรวมไปถึงการใช้ Animation Timeline ที่อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอนนะครับ โอเค กด play นะครับ เห็นได้เลยว่าก้อน cube เนี่ยจะหมุนตัวเองและเคลื่อนที่ไปหาก้อน cube อีกก้อนหนึ่ง เห็นไหมครับ โอเค วิธีการจะทำอย่างนี้ได้นะครับ ผมขอลบอันนี้ออกก่อนนะ จะได้ทำใหม่ตั้งแต่ต้นเนาะ เราก็สร้าง cube มาสองอันนะครับ อันนี้เป็นตัว A แล้วกันอะตัว A นะ แล้วก็ตัว B ตัว A ก่อนนะครับ เราคลิกที่ตัว A เนาะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาหน่อย <laughs> ให้กล้องมันเห็นก่อน เดี๋ยวกล้องไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวกล้องไม่เห็น ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามันไม่หมุนเด้อ โอเค เอาไว้ตรงนี้ Camera Game อ่า ผมอยากแยก scene เดี๋ยวนะ ขอแยก scene ออกมาได้ไหมเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวนะ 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 เราจะแยก scene ออกมาอีกอัน อ่ะ โอเค อย่างนี้ดีกว่า มันจะได้เห็นความเปรียบเทียบนะครับ Camera นี่ผมขออนุญาตเอาขึ้นนิดนึงนะ เอ่อ Control Control Shift F นะฮะ อืม ผมขอใส่ Material เป็น อ๋อ เราแก้ไม่ได้เหรอเนี่ย Default Material นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เราจะให้ก้อน A พุ่งไปหาก้อน B นะครับ มาที่ add component ก่อน แล้วก็ เอฟ เอส เอ็ม นะครับ พิมพ์ไปว่า เอฟ เอส เอ็ม Playmaker นะ จะได้ state หนึ่งมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย อันแรกนะครับ ใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า move toward นะฮะ มันก็จะขึ้นมาแล้วว่า target object เนี่ย ให้ไปที่ไหน ให้เราลากก้อน B มาใส่นะฮะ ก็คือเป็นก้อนที่เราต้องการจะให้มันพุ่งไปหานั่นเอง ส่วนอันนี้เป็น speed นะครับ เราจะ speed ช้าๆนิดนึงนะ โอเคนะครับ ให้ก้อน A อันนี้ก้อน B นะ ให้ก้อน A เคลื่อนไปหาก้อน B นะครับ กด play เพื่อดูทดสอบนะว่าได้ไหม โอเค เห็นไหมครับ มีการเคลื่อนเข้าไปละ อ่า ทีนี้เนี่ยอยากให้มันหมุนด้วยเนี่ยจะทำยังไง ซึ่งเป็นการสอนเหมือนกันว่า Playmaker เนี่ยมันไม่ได้ทำได้แค่ action เดียวใน state เดียวนะครับ มันสามารถทำได้หลาย action เหมือนกัน ซึ่งต้องบอกตรงๆนะครับว่าถ้าเป็น C Sharp กับใช้ Timeline Animator ทำเนี่ยกินเวลาแน่นอน โอเค มาดูกันนะครับ เราจะให้มันหมุนด้วยนะฮะ rotate อ่า ลองปรับค่าตรงนี้เป็นเอ่อให้เรามาคลิกที่ตรงตรงตรงนี้นะครับ อย่าไปคลิกที่คำว่าเพิ่ม variable เข้าไป ให้คลิกตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ถ้าใครไปกดตรงนี้เนี่ย มันจะมีคำว่า new ตรงนี้ ซึ่งจะไม่ได้ผล ให้กดที่แถบตัวหนอนสองอันนะครับ ตัวหนอนหรือเปล่าไม่รู้ ตัวเท่ากับแล้วกันแกน y นะครับ เอาเป็นสัก ห้าแล้วกันนะครับ โอเคนะ เราจะให้มันหมุนไปด้วย ก็คือจะมีสอง action ละ มีเคลื่อนที่ toward ไปหาก้อนอีกก้อนหนึ่งและหมุนไปด้วย เป็นยังไง มาดูกันนะครับ ขออนุญาตเลื่อนกล้องนิดนึงนะครับ ให้เห็นชัด โอเค อ่ะ play เห็นไหมครับ อ่า มีการหมุนช้าๆแล้วเห็นไหมอีกอีกรอบอีกรอบนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะขยายระยะทางหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค กด play นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก้อนนี้จะเคลื่อนเข้ามาและหมุนด้วย ซึ่งต้องบอกตรงๆนะว่าผมเองเนี่ยเคยทำวิธีนี้โดยการใช้ฟังก์ชันพื้นฐานแบบที่ไม่มี Playmaker นะครับ ก็คือใช้เอ่อโค้ดใช่ไหมครับ ตัว C Sharp แล้วก็ใช้ Animation Timeline ซึ่งมันมันก็กินเวลาแล้วก็ถ้าไม่ใช่มือใหม่เนี่ยก็อาจจะมึนได้เหมือนกันนะ โอเคครับ ก็วันนี้เนี่ยก็อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกอันด้วยกัน แถมให้อีกอันดีกว่า เพื่อความมันและความเร้าใจนะฮะ เราจะสร้าง Game Object อีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับ อ่า อันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น fade คือเราเคยเห็นไหมครับว่าในในเกมบางเกมเนี่ยมันจะทำให้เอฟเฟกต์แบบกระพริบตาหรือว่าเปิดตาอะไรเงี้ยนะ แต่อันนี้เราจะให้ใช้กับกล้องนะครับ โอเคนะ เราจะปิด เอฟ เอส เอ็ม ไปก่อน โอเค Playmaker นะครับ มาที่ Object คำว่า Fade นะ อืม เอ๊ะ มันยังเป็น เอฟ เอส เอ็ม เดิมนะฮะ Add Component นะครับคำว่า Fade นะ Add เข้าไป กด Edit นะฮะ Edit ปุ๊บ อ่า มาที่ Action นะครับ พิมพ์ไปว่า Camera Fade In นะฮะ อ่า ก็จะเลือกเวลาความหน่วงได้นะครับ ลองทดสอบก่อนนะ อ่า เห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหมตะกี้เห็นไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะเอาช้าๆกว่านี้ Camera Fade In นะครับ กด play ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีแบบกระพริบกระพริบอ่ะ อ่า ทีนี้เนี่ย ถ้าอยากทำเหมือนกับว่าเกม เอฟ พี เอส แบบ เอ่อ กระพริบตานะ ถ้า Fade In คือการเปิด Fade Out คือการดับนะครับ ต้องเป็น เอ่อ Fade In Fade In ก่อนแล้วตามด้วย Fade Out เนาะ อันนี้เป็น Fade In นะ Finish นะครับ อ่า ลากขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Camera Fade Out นะ อาจจะหน่วงหน่อยไหม หน่วงหน่วงหน่อยนะ แล้วเราก็กด Finish นะฮะ Finish ตรงนี้เพื่อให้มันกลับมาที่ State หนึ่ง นะ ก็คือมีการ Fade In อันแรกแล้วตามด้วย Fade Out ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เห็นไหมครับ จะมีการกระพริบตา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่ยอม fade fade out ให้เรา ขออภัย ขออีกรอบหนึ่ง อ๋อ ลืมไปนะครับ ผมลืมไป คือมันมัน finish แล้วเราไม่ได้สร้างให้มันกลับไปที่เดิม นะ ความจริงไอ้นี่ต้องไม่ใช่ finish เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้ต้องไม่ finish นะครับ ลืมไป delete transition เดี๋ยวนะ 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 add transition นะ system event นะฮะ custom event เดี๋ยวนะ ผมขอ custom ก่อน อันนี้ผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะ อืม อ๋อ มันไม่ได้ real time นะฮะ เดี๋ยวนะ ผมจะให้มัน fade in fade out อ่ะ เดี๋ยวเรื่อง fade in เนี่ยผมขอติดไว้ก่อนนะครับ พอดีเคยทำได้แล้วจำไม่ได้ อันนี้เอาเรื่องที่ว่าลูกคิ้วหมุนไปก่อนนะครับ แต่ว่าอยากให้รู้ว่ามันมีในส่วนของ Camera Fade in Fade Out ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอไปทบทวนความรู้ก่อน แล้วมาสอนใน part ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ